โอเคครับทุกคนวันนี้ต้องขอกราบสวัสดี โอเคครับทุกคนวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรนะครับผม
ช่องเสี่ยโบครับผม
เยสวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบครับผมวันนี้ก็มีรถอะไรมาเซอร์ไพรส์นะครับจาม วันนี้
รถ
เอาถือกล้องไว้ วันนี้จะมามีรถมาเซอร์ไพรส์แต่ยังไม่บอกรุ่นอะไรเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูกัน จ่อๆกันเลยครับทุกคนก็เราจัดมาเท่าไหร่วะแสนนิดๆนะครับน้องๆ
ใช่ครับ
คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันเลย
<laughs> ลืมกันเลยนี่
นี่
นี่นะ
เป็นได้ล่ะ
เอ้ยเสียดีอ่ะ
เป็นไงครับทุกคน ดูแฮนด์ดูแฮนด์ก่อน แฮนด์สนามอะครับน้อง
อ่ะก็เท่อะ
ๆดูทรงครับทุกคน เนี่ยสเตอร์หน้าเขาต้องใส่กันอย่างนี้ไปรุ่นรถเชง
นี่ครับ
คันนี้แหละครับทุกคน
ใช่ครับ
ที่เราจะเซอร์ไพรส์น้องๆวันนี้ถ่ายคลิปวันนี้แล้วก็เราจะมารีวิวคันนี้ครับทุกคน ประมาณนี้เลย ไม่ใช่ครับทุกคน
เอ้าไม่ใช่เหรอ
คันที่เราซื้อก็คือคันนี้ครับทุกคน
โอ้คันนี้
<laughs> นี่
อ๋อ
นี่ดูสมาร์ทเอ้สมาร์ทร้อยยี่สิบห้านี่สมาร์ทร้อยยี่สิบห้าไม่ใช่ร้อยยี่สิบห้าน่าเป็นร้อยสิบครับทุกคน คันนี้ไหมวะเสี่ยอาม
ใช่ครับ
คันนี้แหละทุกคนไม่ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูเลยว่าเป็นรุ่นอะไรครับทุกคนไปตามไปเมืองเมืองเมืองเอียงนั่นเลี้ยงๆนั่น
โอ้ เอ้า ยังวะ
เฮ้ยหัวเขียว
เอ้ย
ครับ ทุกคน ทุกคนว่ารุ่นอะไรอ่ะ รุ่นอะไรอ่ะ
นั่นแหละเออ
รุ่นอะไรครับผม รุ่นอะไรครับตากล้อง ใช่คันที่ว่าเป็นแบบกระแสอยู่หรือเปล่าครับนี่
เออ
ไปเลยเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับทุกคน จัดให้น้องๆที่ขอกันมาเยอะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ลีดร้อยยี่สิบห้านะครับทุกคนครับมันเห็นบ่มันจะเป็นเหมือนเหมือน
เห็น
ประมาณนี้เลยเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลย แกะเลย
เดี๋ยวเลยวะ
อืมเนาะมัน นี่ครับเราจะแกะให้ดูเลยใจเลยอ่ะ ชัดปะ
นี่
เป็นไงทุกคนเขียวไหม
ไอ้เดี๋ยวมันเจ็บมันอีกเลย
จะถ่ายเหรอ ถ่ายแล้วครับกำลังลอกกาบอ คือเราจัดอะไรใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยว อันนี้เบาะเบาะแต่งใช่ไหมครับพี่อาม
ใช่ครับบอกแข็ง
อันนี้เป็นเบาะแต่งเลยนะครับน้องๆเบาะเดิมเราไม่ใส่ครับผมเปลี่ยนออกเลย จัดเดี๋ยวเขาอยากแก่นะครับทุกคน อืมยายเขียว
โอ้รถสวยนะจ๊ะสวย
สวยไหมครับยายเขียว
สวย เสีย
โอเคครับทุกคนแกะออกแล้วเดี๋ยวก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ ทรงประมาณนี้เลยครับผมเฟี้ยวไหม
ใช่ครับเฟี้ยวครับผม
ครับ นี่ยายมาดูด้วยครับ
ทาสีโบ
ดูด้านหน้า
ค่ายสีโบ
งามบ่ยาย
ห้ามอยู่ ย่างมาเบิ่ง เสียเสียวกัน
ไหนเขียว นี่นี่นี่เสื้อเสื้อมีขายนะครับผม
เสียเสีย
มีขายไหมครับยาย
เสียเสียบืดเด้อมีเด้อมีขายเด้อ
นี่ ประมาณนี้เลย
ยายเบิ่งดูนี่ สวย
งามจัด รองามบ่เขียว ดูครับสีล้อเป็นสีม่วงนะครับผมน่าจะเป็นม่วง ม่วงม่วงอ่ะม่วงแก้วครับผมสีม่วงแก้ว ประมาณนี้เลย
มันหอด
ด้านนี้ก็จะเป็นเดิมๆกันอยู่ครับ
นี่ก็งามเลยมองนั่ง
เบาะ อันนี้เปลี่ยนใหม่
โอ้ยสมองก็เปลี่ยนใหม่เนี่ย
<laughs> เปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับน้องๆ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปขับ ดูนอกหมู่บ้านให้ดูครับทุกคนไปใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ออกมาสนาม Super Drag เราแล้วนะครับทุกคนบุรีรัมย์พันเมตรครับน้องๆดู
ใช่ครับเวลาพันเมตร
นี่ คือ แล้วนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านคนครับทุกคนเป็นทาง test โลก็ได้ออกมาลองนานๆทีออกมาลองครับทุกคนก็ไม่มีหมู่บ้านคนนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทฟังเสียงให้น้องๆดูคือรถเพิ่งมาส่งวันนี้ใช่ไหมครับชาม
ใช่ครับ
เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยก็ตอนแกะให้น้องๆดูก็คือตอนนั้นก็เพิ่งมาส่งครับผม แล้วก็มาจะให้ฟังเสียงก่อนมาดูท่อก่อน ก็มีจัดอะไรไปบ้างครับทุกคนไม่ว่าไม่บ้างหรอกก็หมดเยอะอ่ะทุกคน มีทำเยอะเกือบห้าพันหกพันนะครับทุกคนมีท่ออันนี้ไม่รู้ว่าท่ออะไรนะครับทุกคนพี่แกจัดมาให้ ประมาณนี้เลย ก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ผมสั่งมาจากในเฟซครับทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกันเลยครับทุกคน หัวเฉียวเข้าสิบ่ะ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวให้ดูให้ดูรอบคันก่อนครับน้องๆถึงให้ดูทรงรอบคันเลยเป็นไงครับทุกคนคือบ่บ่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปทริปน้ำไม่อาบเลยครับน้องๆเอาไปสองคันนะครับผมมี เค อาร์ แล้วก็ จิ้งหรีดนะครับผม อันนี้ ซีซีมันน่าจะร้อยยี่สิบห้าครับทุกคน ไม่ใช่ร้อยไม่ใช่ร้อยห้าสิบนะผมเป็นร้อยยี่สิบห้า เอาเอาออกนะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงครับทุกคน เอ๊ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคนเดินหอบมาว่ะทุกคน ก็ มี จูน remap ครับทุกคนเดิมๆแต่ว่าไม่รู้ว่ามันหอบทำไมนะครับทุกคนไม่ได้ remap นะเดิมๆนะรถเพิ่งออก กำกำ ประมาณนี้เรามาดูหน้าไมค์ดีกว่า โอเคโอเคโอเค
โอ้ แรงเกิน
เป็นไงครับทุกคน มาเบาไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะมาออกตัวให้น้องๆดูนิดนึงครับทุกคน ข้างไหนแต่ง
เดี๋ยวโคตรเอาอ่ะ เดี๋ยวมาแล้วท่าแรงจัด
ออกตัวเร็วว่างั้น
เร็วโคตรเร็วเลย
ออกออกตัวอย่างได้ว่ะทุกคน
เจ๋โคตรเอาอ่ะ เอาเรื่องจัด
ไทยไป เอาเรื่องจัดแล้วทุกคนแบบ เวลาเปิดคันเร่งออกคือมันไปเลยนะครับทุกคนในกล่องมันต้องไปหรอ แต่มันน่าจะออกเต็มได้กว่านี้อยู่แต่ว่าคือผมไม่กล้าออกครับทุกคน คือยังไม่เคยขับพวกสายพานเลยนะเพิ่งเคยขับครั้งแรกครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยเออกิจการแล้วเนาะ ทุกคนว่าเป็นยังไงทุกคนได้ไหมถ้าได้ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยครับทุกคน เดี๋ยวออกให้ดูใกล้ๆครับผม เป็นตรงไหนเลย หาทางอย่างเดียว ครับผม